จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโลกไม่ใช่บ้านของมนุษย์อีกต่อไป สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Extinction เป็นหนังจากทาง Netflix ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ปีเตอร์ พนักงานวิศวกรประจำโรงงาน ทุกๆ ครั้งที่เขาทำงานเพลินๆ ก็มักจะเห็นภาพความฝันว่าโลกของเราได้ถูกบางสิ่งที่มาจากท้องฟ้าโจมตี เมื่อปีเตอร์สะดุ้งตื่นขึ้น ก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่ามันเป็นแค่เพียงความฝันเท่านั้น จนอลิสภรรยาของเขาต้องขอให้ปีเตอร์ไปหาหมอเพื่อรักษาอาการให้ดีขึ้นเพราะมันดูเหมือนจะหนักขึ้นทุกวัน ปีเตอร์จึงได้แต่พยักหน้าและรับปากไปแบบส่งๆ ในตอนเช้าก่อนที่เขาจะออกไปทำงาน ก็ได้มาพูดคุยกับลูซี่ ลูกสาวคนเล็กและให้สัญญาว่าจะรีบกลับบ้านมาเร็วๆ เพื่อพาเธอไปเที่ยวที่ท่าเรือด้วยกัน ซึ่งมันก็ทำให้ลูซี่รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เมื่อปีเตอร์มาขึ้นลิฟต์เพื่อออกไปทำงาน ก็ได้พบกับแฮนนาลูกสาวคนโต เธอดูไม่ค่อยพอใจที่พักนี้ปีเตอร์เอาแต่ทำงานหนักจนไม่มีเวลามาสนใจเธอเหมือนแต่ก่อน ปีเตอร์เลยง้อลูกสาว เขาบอกว่าวันนี้พวกเราจะไปเที่ยวด้วยกัน แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว และนั่นก็ทำให้แฮนนายอมให้อภัย ต่อมาขณะที่ปีเตอร์กำลังทำงาน เขาก็รู้สึกแปลกๆกับมือของตัวเอง ก่อนที่ภาพความฝันจะแทรกเข้ามาว่าเขาเคยใช้มือข้างนี้ทำร้ายใครสักคน แต่ปีเตอร์ก็จำไม่ได้ว่าเขาทำมันในความฝันหรือความเป็นจริงกันแน่ทันใดนั้นเครื่องมือของเขาก็เกิดอาการช็อตเพราะลืมถอดปลั๊กออกหัวหน้าเลยเดินเข้ามาถามว่าคุณได้พักผ่อนบ้างหรือเปล่าทำไมพักนี้ถึงได้เหม่อลอยอยู่บ่อยๆ พร้อมกับแนะนำคลินิกสำหรับผู้มีปัญหาในการนอนหลับให้กับเขา ส่วนอลิสเธอเป็นนักออกแบบผังเมืองที่สามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม จน CEO เห็นแวว และเลื่อนตำแหน่งงานให้กับเธอ ส่วนปีเตอร์ขณะที่เขาเก็บของเพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน ภาพความฝันก็ได้แทรกเข้ามาอีกครั้ง มันเป็นตอนที่เขาเปลี่ยนหลอดไฟ และได้ยินข่าวที่ผู้นำโลกกำลังคุยกัน มันเกี่ยวกับบางสิ่งที่มนุษย์จะนำมันมาใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต แต่อีกคนก็เห็นต่าง เขาบอกว่าพวกมันไม่มีสิทธิ์จะมาอยู่ร่วมกับมนุษย์ด้วยซ้ำและสิ่งที่ควรจะทำก็คือกำจัดมันเดี๋ยวนี้ และข่าวนั้นก็ทำให้ฝูงชนได้พากันออกมาประท้วง พวกเขาเขียนป้ายว่า Earth for Human ที่แปลว่าโลกนี้สำหรับมนุษย์เท่านั้น ก่อนที่ทุกคนจะถูกพวกมันโจมตี ปีเตอร์เลยพยายามจะไปช่วยภรรยา แต่มันก็ดันมาเจอกับเขาเข้าเสียก่อน เมื่อปีเตอร์สะดุ้งตื่นขึ้น ก็พบว่าตัวเองกำลังนอนหลับอยู่บนพื้น และตอนนี้ก็เป็นเวลากลางดึกแล้ว เขาจึงรีบวิ่งกลับบ้านในทันที แต่ในระหว่างทางปีเตอร์ก็มองเห็นดวงไฟประหลาดบนท้องฟ้า เขาเลยบอกให้ผู้คนแถวๆนั้นเงยหน้าขึ้นไปดูมัน แต่ก็ไม่มีใครที่สนใจเขาเลยสักคน และเมื่อปีเตอร์เดินผ่านร้านขายของเก่า เขาก็ตัดสินใจ ซื้อกล้องดูดาวกลับบ้านไปด้วยจนเมื่อมาถึงก็พบว่าลูกๆได้พากันเข้านอนไปหมดแล้วและเหลือแค่เพียงอลิสที่ดูไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะปีเตอร์จึงกล่าวขอโทษและเล่าให้ฟังว่าเขาถูกความฝันเล่นงานเข้าอีกแล้วมันทำให้เขาหมดสติและเพิ่งจะฟื้นขึ้นด้วยความเป็นห่วงอลิสเลยบอกให้ปีเตอร์ไปหาหมอเพื่อรักษาอาการแบบจริงจังในคืนนั้นเองปีเตอร์ก็เริ่มฝันร้ายอีกครั้งเขาเห็นลูซี่กำลังนั่งร้องไห้และพยายามปลุกแม่ที่นอนแน่นิ่งอยู่เมื่อปีเตอร์สะดุ้งตื่นขึ้นก็ตัดสินใจว่าเขาควรจะไปหาหมอจริงๆแต่ก่อนที่จะไปปีเตอร์ก็ต้องมาง้อลูกสาวเสียก่อนเขากล่าวขอโทษที่ผิดคำพูดเมื่อวานนี้แต่ฮันนาก็ยังโกรธอยู่และเดินหนีเขาไปส่วนลูซี่ดูเหมือนว่าตุ๊กตาลิงของเธอจะเสียเพราะมันไม่มีเสียงพูดออกมาปีเตอร์เลยช่วยซ่อมมันจนกลับมาใช้งานได้ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสองคืนดีกันในที่สุดจากนั้นปีเตอร์ก็มาที่โรงพยาบาลและในระหว่างที่เขากำลังรอคิวคนไข้อีกคนก็ได้มาบอกกับปีเตอร์ว่าตัวเขาเองก็มีอาการฝันร้ายเช่นกันมันคือลางบอกเหตุที่คนพวกนั้นไม่อยากให้เรารู้เราไม่ได้บ้าและพวกมันกำลังจะมาที่โลกในตอนนั้นเองพยาบาลก็เรียกคนไข้คนนั้นเข้าไปในห้องตรวจปีเตอร์ที่เริ่มรู้สึกแปลกๆเลยมองไปที่ภาพวาดก่อนที่ความฝันจะแทรกเข้ามาอีกครั้งเขาเห็นว่าตัวเองกำลังอยู่ในสงครามและอลิสภรรยาของเขาก็อยู่ด้วยในตอนนั้นเองก็มียานบินที่ลอยอยู่เต็มท้องฟ้าไปหมดก่อนที่หัวหน้าจะบอกกับทุกคนว่าไปเจอกันที่โรงงานมันคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเมื่อปีเตอร์ได้สติก็ตัดสินใจรีบกลับบ้านมาในทันทีอลิสเลยถามว่าไปหาหมอมาเป็นยังไงบ้างปีเตอร์ตอบผมไม่ได้ไปอาการฝันที่เกิดขึ้นมันคือเหตุการณ์ล่วงหน้าที่บอกให้เราเตรียมตัวรับมือซึ่งมันก็ทำให้อลิสรู้สึกเบื่อหน่ายเต็มทีที่เขาไม่พยายามเพื่อครอบครัวเลยและขอตัวไปเตรียมอาหารให้กับแขกที่จะมางานเลี้ยงฉลองสำหรับการเลื่อนตำแหน่งใหม่ของเธอเมื่อถึงเวลางานเลี้ยงปีเตอร์ก็ไม่สนใจใครเลยสักคนเขาเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับความฝันที่ตัวเองเห็นและใช้กล้องส่องดาวดูท้องฟ้าอยู่ตลอดจนเมื่อจบงานเพื่อนบ้านของเขาก็เข้ามาพูดคุยด้วยว่าการที่ปีเตอร์เป็นแบบนี้มันมีแต่ผลเสียเขาควรจะสนใจครอบครัวให้มากขึ้นทันใดนั้นเองบนท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยกองยานรบมันทิ้งระเบิดลงมาจนตึกรอบๆพังเสียหายทุกคนจึงรีบพากันวิ่งหนีและพบว่าลูซี่ยังปลอดภัยดีแต่ฮันนาและลูกของเพื่อนบ้านนั้นพวกเธอหายตัวไปปีเตอร์จึงรีบไปดูที่ห้องข้างๆแต่ก็ไม่มีใครอยู่เลยพวกเขาเลยพากันไปดูที่ช่องลิฟต์ซึ่งพวกเด็กๆก็หลบอยู่ที่นั่นจริงๆเมื่อช่วยฮันนาออกมาได้ปีเตอร์ก็รีบพาเธอกลับมาที่ห้องทั้งสี่จึงกอดกันด้วยความกลัวและได้แต่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อลิสได้ถามกับเขาว่านี่มันคือความฝันที่เขาฝันถึงหรือเปล่าและมันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ปีเตอร์ก็ไม่สามารถตอบได้เพราะสิ่งที่เขาเห็นมันไม่ประติดประต่อกันแต่สิ่งที่เขาจำได้ก็คือหัวหน้าบอกว่าที่โรงงานเป็นที่ที่ปลอดภัยดังนั้นพวกเราก็ควรจะไปที่นั่นแต่ยังไม่ทันจะได้ไปไหนเสียงกรีดร้องก็ดังไปทั่วบริเวณและดูเหมือนว่าพวกมันจะสามารถเข้ามาในตึกได้แล้วพวกเขาเลยช่วยกันเอาเฟอร์นิเจอร์มากั้นประตูห้องเอาไว้และรีบไปหาที่ซ่อนตัวแต่มันก็กันได้แค่ชั่วคราวเพราะพวกที่มาจากนอกโลกนั้นมันเจาะผนังและสามารถเข้ามาข้างในได้สำเร็จในตอนนั้นเองตุ๊กตาของลูซี่ที่เสียก็ดันส่งเสียงขึ้นมาและทำให้มันเจอตัวเธอเป็นคนแรกพร้อมกับตรงเข้ามาจัดการโชคดีที่ปีเตอร์สามารถเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเขาต่อสู้กับมันอย่างสุดกำลังจนสามารถแย่งอาวุธมาได้สำเร็จแต่ของจากนอกโลกก็ไม่สามารถใช้งานได้ทั้งสองจึงเริ่มต่อสู้กันอีกครั้งและเป็นปีเตอร์ที่พลาดท่าจนเขาจะถูกจัดการทันใดนั้นอลิสก็โผล่มาพร้อมกับท่อนเหล็กและช่วยเขาเอาไว้ได้ปีเตอร์เลยหยิบอาวุธของมันติดมือไปด้วยจากนั้นทั้งสี่ก็พากันหนีขึ้นไปบนดาดฟ้าก่อนที่จะได้พบกับเพื่อนบ้านที่พาครอบครัวมาแอบอยู่ที่นี่ด้วยซึ่งพื้นที่รอบๆก็ถูกพวกมันถล่มจนแทบไม่เหลือชิ้นดีก่อนที่ยานของพวกเอเลี่ยนจะมาหยุดอยู่ที่ตึกของพวกเขาจนทุกคนต้องพากันไปหลบที่กำแพงเมื่อเอเลี่ยนไม่เห็นว่ามีใครอยู่พวกมันก็บินจากไปปีเตอร์เลยบอกให้ทุกคนขึ้นนั่งร้านที่อยู่ข้างๆตึกเพื่อลงไปข้างล่างเพราะถ้าลงทางบันไดจะเสี่ยงเจอพวกมันที่เหลืออยู่ในตึกได้ทุกคนที่ไม่มีทางเลือกเลยจำใจต้องทำตามแต่เมื่อลงไปได้สักพักเหล็กที่เป็นตัวค้ำก็หลุดออกจนพวกเขาต้องพากันกลับเข้าไปในตึกอีกครั้งก่อนที่นั่งร้านจะพังลงและร่วงลงไปข้างล่างส่วนมนุษย์ต่างดาวที่ถูกอลิสโจมตีมันก็ฟื้นขึ้นและใช้เครื่องติดตามเพื่อค้นหาอาวุธที่ปีเตอร์เอาไปเขาพยายามจะใช้มันอีกครั้งและพบว่าอาวุธชิ้นนี้จะต้องยืนยันทางชีวภาพมันถึงจะสามารถใช้งานได้ซึ่งหมายความว่าจะต้องเป็นมือของพวกเอเลี่ยนเท่านั้นทุกคนเลยพูดคุยกันว่าจะทำยังไงต่อไปดีเพราะที่ถนนก็มีแต่พวกเอเลี่ยนอยู่เต็มไปหมดปีเตอร์เลยบอกว่าเราจะต้องไปที่โรงงานตามที่เขาเห็นในนิมิตโดยใช้อุโมงค์ใต้ดินที่มีทางเชื่อมไปยังที่นั่นแต่ยังไม่ทันจะได้ไปไหนพวกเขาก็ถูกมันโจมตีใส่อีกครั้งและรอบนี้ก็ทำให้เพื่อนบ้านไม่รอดเลยสักคนปีเตอร์ที่เห็นท่าไม่ดีเลยรีบพาครอบครัวของเขาหนีไปแต่มันก็ไม่ง่ายแบบนั้นเพราะพวกเอเลี่ยนมันดักซุ่มอยู่ทุกที่ปีเตอร์เลยเก็บสายไฟขึ้นจากพื้นและใช้มันช็อตใส่อาวุธที่หยิบมาซึ่งมันก็ทำให้ระบบชีวภาพหยุดการทำงานเขาเลยใช้มันจัดการพวกเอเลี่ยนไปได้บางส่วนและพาทุกคนหนีออกมาจากตึกได้สำเร็จในตอนที่ปีเตอร์กำลังจะลงไปในอุโมงค์เอเลี่ยนก็หาพวกเขาจนเจอซึ่งมันก็ทำให้ลูซี่กลัวจนก้าวขาไม่ออกอลิสที่เห็นแบบนั้นเลยรีบเข้าไปอุ้มและพาลงมาในอุโมงค์ได้ในที่สุดแต่ก็ถูกโจมตีจนเธอได้รับบาดเจ็บเธอเลยฝากให้ปีเตอร์ดูแลลูกๆแทนด้วยเพราะเธออาจจะไม่รอดแต่ปีเตอร์ก็ขอให้เธออดทนเอาไว้ เพราะอีกแค่นิดเดียวก็จะถึงโรงงานแล้วทั้งสี่ได้พากันเดินไปตามทางแต่ดูเหมือนว่าอาการของอลิสจะแย่ลงจนเธอต้องขอหยุดพักหนำซ้ำเอเลี่ยนในตอนต้นเรื่องก็ยังตามมาเจอตัวพวกเขาปีเตอร์จึงปกป้องครอบครัวอย่างสุดกำลังเขาทุบหมวกของมันจนแตกและเผยให้เห็นว่ามันไม่ใช่เอเลี่ยนแต่เป็นมนุษย์เหมือนกันกับเราและมีชื่อว่าไมค์ทำเอาปีเตอร์ถึงกับตะลึงและถามด้วยความสงสัยว่าทำไมมนุษย์ถึงต้องฆ่ากันเองแต่ยังไม่ทันที่จะได้คำตอบอลิสก็มีอาการแย่ลงเขาเลยสั่งให้ไมค์อุ้มอลิสและเดินไปจนถึงทางเข้าโรงงานซึ่งที่นั่นก็มีหัวหน้าที่รออยู่พวกเขารีบพุ่งตัวเข้ามาหาไมค์เพื่อที่จะจัดการแต่ปีเตอร์ก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะไมค์ยังไม่ได้บอกความลับว่ามันบุกมาที่โลกทำไมเมื่อเข้ามาข้างในหมอก็ช่วยรักษาอลิสแต่วิธีรักษานั้นมันกลับดูแปลกๆไม่เหมือนกับการช่วยชีวิตปีเตอร์ที่ตกใจเลยถามว่าพวกคุณกำลังทำอะไรหมอเลยบอกให้เขานิ่งๆเอาไว้ส่วนหัวหน้าก็บอกให้ปีเตอร์ใจเย็นๆเพราะตอนนี้พวกที่มาจากนอกโลกกำลังหาวิธีจัดการเราไม่มีเวลามาอธิบายอะไรทั้งนั้นทุกคนจะต้องไปที่สถานีรถไฟร้างซึ่งมันจะนำไปสู่ห้องเก็บอาวุธที่เราจะใช้มันเพื่อตอบโต้พวกนั้นกลับไปทำเอาปีเตอร์ถึงกับงงเพราะเขาไม่ใช่ทหารจะไปสู้กับคนพวกนั้นได้ยังไงหัวหน้าตอบแล้วแกจะแปลกใจในความสามารถของตัวเองจากนั้นหัวหน้าก็สั่งให้ทุกคนที่อพยพมารวมกันรีบเคลื่อนพลไปยังสถานีรถไฟใต้ดินและเอาตัวไมค์ไปกำจัดทิ้งซะซึ่งตอนนี้อาการของอลิสก็ดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักไมค์จึงได้ตะโกนกลับมาว่าผมสามารถช่วยเธอได้และสามารถช่วยชีวิตพวกคุณได้ทุกคนปีเตอร์ที่เริ่มลังเลเลยฝากให้หัวหน้าช่วยพาลูกๆของเขาไปก่อนและขอแยกตัวไปกับไมค์และอลิสเมื่ออยู่ด้วยกัน3คนไมค์ก็เริ่มการช่วยเหลือในทันทีเขาเปิดเข้าไปข้างในตัวของเธอและพบว่ามันเต็มไปด้วยสายไฟที่เกิดความเสียหายทำเอาปีเตอร์ถึงกับตะลึงเพราะเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไมค์เลยถามกลับไปว่านี่คุณไม่รู้จริงๆเหรอว่าพวกคุณเป็นตัวอะไรทำเอาปีเตอร์ถึงกับคิดหนักเพราะเขาไม่รู้จริงๆไมค์เลยบอกว่าวิธีเดียวที่จะช่วยอลิสได้ก็คือต้องหาแหล่งพลังงานใหม่ซึ่งแหล่งพลังงานนั้นก็อยู่ในร่างกายของปีเตอร์นั่นเองปีเตอร์ที่อยากจะช่วยภรรยาเลยตัดสินใจยอมทำตามและเมื่อเขาผ่าร่างของตัวเองก็ไม่มีความเจ็บปวดเลยสักนิดปีเตอร์เลยถึงกับตะลึงอีกรอบเพราะเขาคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์มาตลอดจากนั้นไมค์ก็นำสายไฟมาเชื่อมปีเตอร์เข้ากับอลิสพลังงานค่อยๆถูกถ่ายเทออกไปพร้อมกับภาพความฝันที่ผุดเข้ามาในหัวความจริงนั้นทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ความฝันแต่เป็นความทรงจำที่อยู่ในหัวของเขาต่างหากปีเตอร์นั้นเขาคือหุ่นยนต์กึ่ง AI ที่ถูกพัฒนาจนเหมือนกับมนุษย์พวกเขามีทั้งความคิดความรักและความรู้สึกจนเมื่อเวลาผ่านไป มนุษย์กลับรู้สึกหวาดกลัว AI ซะอย่างนั้น เพราะมันกำลังจะมาแทนที่ในอีกไม่ช้า ทั้งศักยภาพในการทำงานที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนหลายๆ คนต้องพากันตกงาน และเริ่มมีการประท้วงเกิดขึ้น เมื่อปีเตอร์ได้เห็นว่าอลิสที่เป็นหุ่นยนต์แม่บ้านถูกพวกมนุษย์กลั่นแกล้ง ตัวเขาที่มีความรู้สึกก็รีบเข้าไปปลอบใจเธอ และนั่นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักระหว่าง AI ไม่นานนักเหตุการณ์ประท้วงก็ลุกลามจนรัฐบาลต้องสั่งยุติการใช้ AI ทั่วโลก แต่มันก็ไม่ง่ายแบบนั้น พวก AI ได้รวมตัวกัน เพราะอยากที่จะมีชีวิตรอด ทั้งสองฝั่งจึงมีการปะทะกันเกิดขึ้น และผลลัพธ์ก็กลายเป็นพวก AI ที่เป็นฝ่ายชนะ มนุษย์ที่เหลือรอดเลยพากันหนีขึ้นไปอยู่ที่ดาวดวงอื่น และไม่กลับมาอีกเลย เมื่อทุกอย่างสงบลง ปีเตอร์และอลิสก็พบกับลูซี่และแฮนนาเธอเป็น AI เด็กที่เต็มไปด้วยความกลัวจากสงคราม ทั้งสองจึงตัดสินใจรับเลี้ยงพวกเธอเอาไว้ ต่อมาเมื่อ AI เห็นว่ามนุษย์คงจะไม่กลับมาแล้ว พวกเขาเลยตัดสินใจลบความทรงจำที่เลวร้ายออกไป และแทนที่ด้วยความจำที่ตนเองเป็นมนุษย์ ปีเตอร์ที่จำได้ทุกอย่างแล้ว เลยถามกับไมค์ว่าทำไมถึงช่วยพวกเรา ไมค์ตอบเมื่อ 50 ปีก่อน ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย พวกเราได้หนีขึ้นไปอยู่บนดาวอังคาร และพวกผู้ใหญ่ก็ได้เล่าเรื่องฝังหัวเด็กๆว่า AI คือปีศาจที่ป่าเถื่อนและต้องกำจัดทิ้ง จนเมื่อเวลาผ่านไป มนุษย์ก็สามารถรวบรวมทรัพยากร จนพร้อมที่จะกลับมาทวงโลกคืน และไมค์ก็เป็นหนึ่งในกองทัพที่ถูกส่งมาที่นี่ แต่เมื่อเขาได้เห็นว่าพวก AI มีทั้งความรู้สึก มีครอบครัว และมีความรักที่ไม่ต่างจากมนุษย์ก็ทำให้ความคิดของเขาเปลี่ยนไป ไม่นานนักอลิสก็ฟื้นขึ้น และสามารถจำอดีตได้เช่นกัน เธอจึงกล่าวขอบคุณไมค์ที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ และเป็นเวลาเดียวกับที่มนุษย์ได้บุกเข้ามาที่โรงงานได้สำเร็จ ไมค์เลยบอกให้พวกเขารีบหนีไป เพราะคงจะเหลือเวลาอีกไม่นาน ปีเตอร์จึงได้มอบมีดพับให้กับเขา เพื่อเป็นตัวแทนของมิตรภาพ และบอกลากันแค่เพียงเท่านี้ ปีเตอร์ได้พาอลิสวิ่งมาจนถึงรถไฟได้อย่างเฉียดฉิว ก่อนที่ขบวนรถจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป หัวหน้าเลยบอกกับปีเตอร์ว่าจะมีแค่บางคนที่ได้รับความทรงจำใหม่ ก็เพื่อให้พวกเขาสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องหวาดกลัว แต่บางคนก็ต้องเก็บความทรงจำเอาไว้ อย่างเช่นเขาเพื่อที่จะได้เตรียมรับมือสำหรับสถานการณ์แบบนี้ แต่ตอนนี้มันคงจะไม่จำเป็นอีกแล้ว เพราะเราจะไปที่ฐานลับใต้ดิน เพื่อรวมกับ AI ทั้งโลกที่เหลืออยู่ และกอบกู้โลกใบนี้กลับคืนมา ในฉากสุดท้ายก็ได้แต่ทิ้งคำถามเอาไว้ว่า ตกลงแล้วโลกใบนี้มันเป็นของใครกันแน่ ก่อนที่หนังจะจบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือเมื่อ 50 ปีที่แล้ว มนุษย์ได้รวมตัวกันต่อต้าน AI โดยการกำจัดพวกมันทิ้ง แต่พวก AI ที่มีความรู้สึกก็ต้องการที่จะมีชีวิตรอด ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสองฝั่งประกาศสงครามใส่กัน และเป็นมนุษย์ที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้จนถูกเนรเทศไปอยู่ที่ดาวอังคาร จนเมื่อเวลาผ่านไป สงครามก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง โดยมีโลกใบนี้เป็นเดิมพัน หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 5.8 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 32%ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ